สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มากับหมัดหรรษาการันตีค่ะ คือหนึ่งหมัดเนี่ยการันตีภายใน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เพชรทุกคน หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรเนี่ยคือได้หมัดเลยนะ แบบการันตีเลยทุกคน เรารู้สึกว่าหมัดเป็นหมัดที่ถูกต้องมาก แล้วหมัดนี้เป็นหมัดใหม่ ให้ฟังเสียงเป็นยังไงบ้าง รู้สึกชอบไหมคะ รู้สึกว่าเสียงไม่ค่อยดังนะคะ เราโอเคมากๆเลยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เหมือนกิจกรรมท่าเต้นที่ผ่านมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกดนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากด สิบเอ็ด รอบนะคะ แต่ว่าถ้าหมัดออกก่อน สิบเอ็ด รอบที่เราจะกดนะคะ เราก็จะได้เพชรคืนทุกคน หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรเนี่ย มันคุ้มมากเลยนะแก อ่ะ เราจะกดให้ดู กดรอบเดียวคือออกเลยค่ะคุณนะ ดูค่ะ อ่ะ ออกบัตร ออกสอง ออกสาม ออกสี่ออกห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือเรา เราเหมาทุกคน เราเหมาเราก็จะเสีย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เพชร โอเคปะ แต่ว่าเราได้ของข้างล่างนั้นด้วย เราก็ได้หมัดด้วยทุกคน เอาจริงๆเราว่ามันไม่แพงนะ เพราะว่าปกติที่เราเคยซื้อหมัดมา มันจะประมาณ สามพัน นะคะ เออ แล้วก็หมัดน้ำนี้เข้ากับสงกรานต์มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจุ่มนะคะ ก็อย่าลืมมาจุ่มกันนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NaRanNany นะคะ แล้วก็วันนี้มาโดดร่มนะคะ รีวิวหมัดกันเลยทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีทุกคนด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มารีวิวหมัดหรรษาการันตีนะคะ กระโดดลงมาเลยค่ะ อย่างแรกนี้ เย้ทุกคน โดดลงสีกันเลยค่ะ ก็ประมาณมีประมาณหนึ่งตี้นะคะมีประมาณสามคนสองคนปะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
สอง สาม เออ สามคนทุกคน โอเค หมัดอันนี้จะออกเป็นแบบคล้ายๆอุกกาบาตนะคะ
ได้ปืนแล้ว
นี่นี่นี่เขาโดดตรงนี้ไง นั่นน่ะ เมื่อกี้เห็นปะ น่ะ เอ้า <laughs> เราคิดว่าศัตรูค่ะ ใส่เสื้อสีขาวๆอ่ะ นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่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  อันนี้ของจริงทุกคน ศัตรูของจริง แล้วก็ขออนุญาตเก็บของนะคะ ฟาร์มของไปเลย โอเค เรียบร้อย มีอีกนะคะ ข้างล่างเห็นปะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของนิดนึงนะคะ เพื่อนเราแบบว่าไม่มีใครตุยเลยไง เราก็เลยแบบเก็บของชิลไปหน่อย <laughs> โอเคค่ะ เราคิดว่าน่าจะหมดแล้วปะ ยังมั้ง มันจะเหลืออีกคนนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราเป็นหนึ่งคิวใช่ไหม แล้วเราก็มาอีกหนึ่งคิว โอเคค่ะ นี่ทุกคน หมัดนี้น่ารักมากเลยอะ สีแบบออกนะ เอ่อ ม่วงๆนะคะ ม่วงๆน้ำเงิน ม่วงๆมากกว่า โอเค อุ้ย เราจะไปข้างๆยิงเขาแต่ว่า อุ้ย นัดเดียวเลย <laughs> โอเคค่ะ ขอโทษด้วยที่ร้านนะคะ คือเราจะบอกว่าเราอันเนี้ยทุกคน เราชอบหมัดสีนี้มาก สวยมาก อีกอันนึงสีฟ้าก็สวยนะคะแบบเหมาะกับสงกรานต์อะไรอย่างนี้
ไปที่คลังแสง
ฟาร์มต่อค่ะทุกคน ฟาร์มเรื่อยๆเลยนะ ฟาร์มมาถึงตรงนี้เลยค่ะ ฟาร์มก็ฟาร์มในเมืองนะจ๊ะ อุ๊ย เดี๋ยว โดนเข้าหลังทุกคน โอ้โห เข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ อุ้ย เหมือนจะเยอะด้วยค่ะ จังหวะนี้เพื่อนเราตุยไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่มาสกาสามของเราได้ใช้งานแล้วค่ะ มาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ โอเค ตึ้ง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 เรียบร้อยหนึ่งหนึ่งคนไปค่ะ ซ้ำก่อนเลยค่ะ จังหวะนี้ เพราะว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเขามาชุบเพื่อนนะคะ เออเดี๋ยวกดสร้าง เอ่อ สร้างอันนี้แล้วกันค่ะ เราจะได้เห็นว่ากี่คน โห แต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาตรงในไฟสัญญาเซ็นเซอร์นะคะทุกคน โอเค ตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยหนึ่งคน นี่ เรียบร้อยแล้วทุกคน โอเคค่ะ ไปค่ะ เหลือตรงนู้นอีกหนึ่งคนนะคะ อุ้ย อุ้ย โอ้ อ่า น่าจะตุยแล้วนะคะ โอเค หมดแล้วทุกคน โหดมาก เย้ โหดมากเลย
A few moments later.
โอเคค่ะ ผ่านมาแล้วนะคะ กับการที่เราฟาร์มของฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มมาจนถึงตรงนี้อะทุกคน แล้วเราก็มีคลังแสง เราก็เลยมาเปิดคลังแสงนะคะ โอเค แต่ประเด็นคือแบบว่าเราฟาร์มเยอะมากนะ อุ้ย เจอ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 นี่นี่นี่ แล้วเราเจอคนขับรถมาพอดีเลยค่ะ ยิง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  อุ้ยอุ้ยเป้าไม่ล็อกเลยทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราต้องแบบว่าถอยสูตรอะไรสักนิดนึงนะคะ จังหวะนี้เป้ามันไม่ล็อกไง อุ้ย แล้วเขาตามหลังมา อุ้ยอุ้ย โดนไปหนึ่งนัดนะ ตึ้งตึ้งตึ้ง โอเคค่ะ สวย โอเคค่ะ แล้ว แล้วเดี๋ยวเขาเหลืออีกคนนึงนะคะ เราสูตรไปก่อน อุ้ย เขาขับรถหนีทุกคน ตึ้ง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  ยิงอีก ยิงอีกนะคะ ตึ้ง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  โอเค สวยค่ะ จังหวะนี้ อ่ะ สวย จังหวะนี้ชุบเพื่อนนะคะ โอเค มีเพื่อนชุบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเล่นให้เพื่อนนะคะ โอเค ทุกคน เขาน่าจะล้มนะคะ ล้มอยู่เดี๋ยว เอ้ย ทางขวามีค่ะ จังหวะนี้ยังไง อยู่ตรงหลังไอวอลเนี่ยเราว่าทุกคน โอเค ยิงเลยค่ะ จึ้ง หมดตี้แล้วทุกคน โหดมาก <laughs> โอเค เก็บของก่อนค่ะ เอย โอ้โห คือแบบว่า เมื่อกี้เราก็ยิงไม่ค่อยจะโดนนะคะ โทก้อนของเรานะคะ แต่บอกเลยนะว่า ยิงไม่โดนเราก็ต้องหนีก่อนนะคะ หนีเพื่อตั้งหลัก <laughs> แล้วเราก็วิ่งมาใหม่อีกแล้วนะคะ วิ่งแบบไม่เจอคนเลยทุกคนจนมาตรงนี้นะคะ ได้เจอคนนะคะ นิดนึง โอเค เขาอยู่ตรงเสา เสา เออ เขาเรียกว่าอะไร เขาฝั่งตรงข้าม ใช่ใช่ใช่ โอเค เราจะสูตรวิ่งเร็วนะคะ แล้วเราจะวิ่งเร็วไปนะคะ ไปหาเขาข้างหน้าเลยทุกคน เดี๋ยวเราวิ่งไปเลยค่ะ เราก็ใช้ปืนเดิมเลยนะคะ เป็นสกาสามนะคะ ได้มาจาก AirDrop สีฟ้า เลโก้ทูก้อนนะคะ เย้ โอเคค่ะ นะ ตอนนี้ โอ้ มีเครื่องดีดด้วยทุกคน แปลว่าเขาดีดไปแล้ว นี่นี่นี่ เอา นั่นมันกล่องศพหรือเปล่าอ่ะ เราไม่ได้ซ้ำโซนนะทุกคน เราคิดว่าคนแอบอยู่จริงๆนะ <laughs> โอเคค่ะ โอ้ ทางนี้มีไหมนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบนเขานะคะ นี่นี่นี่ เอ้ย เขาทำไรอ่ะเพื่อน เพื่อนทำไร <laughs> เราเห็นเพื่อนนอนอยู่เราก็เลยทักทายแต่เพื่อนใส่ชุดสีขาวมันไม่เนียนไงแก โอเคค่ะ เอ่อทั้งเพื่อนทางขวาเหมือนจะมีนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอเค จะวิ่งไปช่วยเพื่อนกันเลย เย่อ้าว เพื่อนทางซ้ายล้มตึ้งไปแล้วทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าทางไหนมีไง เราก็อยู่บนเขาเราก็ไม่รู้เลย แล้วเพื่อนทางซ้ายตุยเลยทุกคน โอเค เขาน่าจะอยู่ตรงศพนะคะ ตรงที่เพื่อนเราตุยนะ เขาน่าจะแบบกำลังเก็บของอยู่แน่เลย นี่นี่นี่เห็นป่ะส้มๆตึ้งตึ้งอุ้ยเขาพันยาแล้วทุกคน ตึ้ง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 เดี๋ยวเราจะเจาะไอวอลไปเลยนะคะ โอเคเจาะไม่ได้ แล้วเราจะวิ่งมาทางนี้เลย โอเค น่าจะตุยแล้วนะครับผม เรียบร้อย ขออนุญาตเก็บของนิดนึงนะจ๊ะ อุ้ยบิ๊กฟูดทุกคน นาเลย มาเลยเดี๋ยวเราจะเอาบิ๊กฟูดออกมาค่ะปามาแล้ว เย้ ปาบิ๊กฟูดไปแล้วทุกคน เราลงมาค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะขับเข้าวงนะคะ ไปเพื่อไปกอบกู้เพื่อนอีกคนนึงนะคะ กอบกู้โลก <laughs> กอบกู้เพื่อนอีกคนนึง เพราะว่าเพื่อนเขาตุยนะคะ เราผิดเพราะว่าเราปล่อยเขาไว้คนเดียวทุกคน โอเคค่ะ ไปเลย ขับลอดช่องไปค่ะ ลอดไปค่ะ ขับขึ้นไปค่ะ มีคนยิงนะคะ จังหวะนี้ เราอย่ากลัวค่ะ เราต้องชุบเพื่อนค่ะ หน้าที่ของเรา โอเคค่ะ เราชุบเพื่อนเรียบร้อย จังหวะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยคนอื่น อุ๊ยเจอเจอตึ้ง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 โอ้โหแล้วพอดีว่ามีสัญญาณไฟเซ็นเซอร์ไงคะทุกคน เราก็เลยเห็นอะ โอเคค่ะ เรียบร้อยเอ้ย เพื่อนมาช่วย แต่แป๊บนึงนะ เราขออนุญาตกลัวก่อน โอเค โดดลงมายิงอ่ะ สวย โอเคค่ะ แต่ประเด็นคือคนนี้ไม่ใช่คนอีกคนหนึ่งนะคะ ข้างในอีกคนหนึ่งที่ไปยิงเพื่อนเรา ใช่ คนนี้ค่ะ คนละคนกัน เรียบร้อยค่ะ อ่า เท่าที่เขาจะเข้าไปชาร์จเราคือคนว่าคนข้างล่างเมื่อกี้ แต่คนนี้เขาเพิ่งวิ่งมาทุกคน <laughs> เราตกใจอ่ะ เราตกใจแล้วเราต้องแบบถอยตั้งหลักอ่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะจ้องก่อนนะคะ ฝั่งนั้นนะไม่แน่ใจว่ามีคนหรือเปล่า แต่เราคิดว่าน่าจะมีนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องดูคนดีๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะโดนเข้าหลัง อ่า หรือไม่ก็โดนยิงข้างๆอะไรแบบนี้ เวลาที่เราแบบ เอ่อกำลังบวกบวกกันอยู่นะคะ วันนี้นะคะเราเอามาเป็น skill แบบว่า เอ่อ skill scope อ่ะใช่ไหมทุกคน ใช่ ก็แบบว่า skill เด็ก rank นะคะ บวก scope นะคะ อันนี้เป็น skill ที่เราลองมาล่าสุดเลยนะคะ ว่าแบบใช้ปืนไกลดีมากๆเลย แต่ว่าต้องใช้กับ skill ที่กด scope ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะมีคลิปสั้นให้ดูด้วยนะว่า skill เนี้ยโหดมาก scope ยิงนะคะ จะแบบว่าทำให้เรายิงโดนมากขึ้นนะคะ เออแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้องใช้คู่กับ skill ยิงไกลนะคะ อ่า skill ยิงใกล้ก็อาจจะมีประโยชน์นะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ปืนใกล้แล้วกด scope สักเท่าไหร่ ปกติเราจะ เอ่อ ยิงแบบไม่ scope นะคะ ลากหัวเลย โอเคค่ะ โอ๊ย แล้วเพื่อนยังไงคะ เพื่อนดันไปให้ แป๊บหนึ่งยิงไม่ถึงเลยเพื่อน ยิงไม่ถึงเลยเพื่อน <laughs> ตึ้ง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 โอเค จังหวะนี้เพื่อน โอ๊ย เพื่อนตุยค่ะ โห เจ็บมากเลยคนนั้นอะ ไปชุบเพื่อนทันไหมไม่ทันค่ะ จังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะยิงให้ก่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะ หนึ่งคิว จังหวะนี้ยิงไปค่ะ ช่วยเพื่อนยิงในบ้านนะคะ อุ๊ย โอ้โห แต่เราโดนไกลๆยิงฮะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นี่นี่คนนี้ยิงเราแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาต เอ้ย ยิงไปหนึ่งคนค่ะ เรียบร้อย อีกหนึ่งคิว จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะถอยไปชุบเพื่อนก่อนนะคะ เพราะว่าไกลๆยิงเราเกือบตุยอย่างเมื่อกี้ทุกคน เราคิดว่าโอเคมีเพื่อนชุบแล้วนะคะ จังหวะนี้เราก็จะมายิงคนนี้เลยเพื่อนเจาะไอวอลเลย โอ้โห เขาวิ่งไวจัดเลยทุกคน โอเคเหลือหนึ่งคนสุดท้ายแล้วนะคะ ขออนุญาตดันไปเลยละกันนะ อุ้ยดูดิเขาเกือบตุยแล้วมั้งอะ เขาน่าจะแย่อยู่ เออ เพราะว่าเหลือหนึ่งคนเองทุกคน โอเคค่ะ สวนแล้ววิ่งไปเลย เย้ ตอนนี้เราได้ที่หนึ่งแน่นอน อ้อยิงใครอะ อ๋อ ยิงเราทำไมอะเพื่อน ตึ้ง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 เรียบร้อยทุกคน โหดมาก เป็นยังไงคะกับหมัดใหม่ เอาจริงๆถ้าไม่ค่อยได้ต่อยเลยนะ แต่เรารู้สึกว่าเสียงต่อยมันเสียงไม่ได้ดังมากนะคะ ไม่ได้น่ารำคาญ เราชอบหมัดที่เสียงไม่ดังนะคะ อ่า หมัดแบบนี้เราชอบมาก เย้บวกสามสิบเก้า เย้ สิบสามคิวทุกคน โหดมาก ก็ใครอยากเล่นนะคะ skill นี้เป็น skill ใหม่นะคะ ที่เราคิดขึ้นมานะคะ เป็น skill ที่แบบยิงไกลได้แรงมากๆ แล้วก็ดีมากๆด้วยนะคะ เฉพาะเวลา scope เลยนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครอยากได้มาอันนี้อย่าลืมไปจุ่มกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ด้วย บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปจุ่มใหม่กันนะทุกคน
Wow.